ครับผมพี่น้อง <coughs> มาทุ่งนาเนาะครับเนาะน้ำฝนตกลงมามื้อวานก็ มันก็ไหลมาก็พอได้ท่วมงานเขาก็พองามครับผม มันก็ขึ้นอยู่จังหวะว่าผู้ใดกอบโกยได้กอบโกยเอา ตัวนี้น้ำฝนหว่านปุ๋ยไว้ 2-3 รอบก็มาเปิดคือเก่า บอกว่าน้ำมันบ่ทันมาบ่ทันมา ก็มาลอยเปิดเอาจักหน้า ข้างล่างนี่ผู้ใดมาเปิดให้ก็บ่รู้ครับผมบ่ได้โทษไผ <coughs> เป็นคือกันบ่พี่น้องทุกผู้กัน บ่าวน้องใจให้เอารถไถมาเกตปิดท่อเลยวะ จอบขุดปิดขุดปิดก็บ่ได้เนาะ โอ้ เขากำลังหว่านปุ๋ยกำลังขึ้นเขียวน้ำออกจน เดี๋ยวเกตทับอีกก่อนรอบนึง บ่ได้ใจร้ายเลยครับแค่น้ำฝน คันน้ำมันมาเนี่ยผมสิบ่ได้ว่าหยังเลยผมให้เปิดเต็มท่อเต็มสูบเลย คนหว่านปุ๋ยไว้ก็บ่เคยเหลือน้ำบ่เคยหยัง ต้องเจอบทนี้ต้องเจอบทนี้ บางเทื่อใจดีหลายก็บ่ดีเกินไป ใจร้ายหลายก็บ่ดีเกินไปต้องพอเหมาะพอกลางเดินในทางสายกลางให้มันถูกต้อง ให้โอกาสมาหลายแล้วมื้อนั้นก็เป็นมาจนหมดจนหมด ที่ใจเขาใจเราเข้าใจกันแน่แม่ คันแม่นว่าสิเป็นอีหลีนี่หน้าท้องเหนียวผมก็บ่มีน้ำ แม่นบ่พี่น้อง คันผมสิให้คุณเป่งลงไปด้านล่างอีหลีนะ ถ้าจะให้ผมให้เป่งลงไปด้านล่างอีหลีผมใส่เอาใส่หน้าของผมบ่ดีกว่าหรือ เนี่ยหน้าทุ่งนี้บ่มีน้ำผมก็ยังบ่เป่งใส่เลยผมหัวมันเป็นน้ำฝน บ่แม่นว่าผมไม่ใจร้ายใส่ละกรรมไหน เนี่ย เดี๋ยวผมเดินหน้าก่อน โอ้ไปทางไหนครับผมนี่ มีครับมีไปใส่ อ๋อครับผมไปได้ไปเลย ไปตกน้องตกห่วยไปบ่มีทางไปดอกเฮ้ยบินหูไปได้ ก็มีทางมาหน้า เรียบร้อยดีครับผมสุดยอด อย่าจื้อ ได้น้ำฝนได้ครับผมพี่น้อง เขานี่จะงามครับผม ขนาดจอบมาขุดเป่งอีกก็อีกโดนอยู่ดอก ก็สิฮอดฮูดันดินลงไปเหยียบแล้ว น้ำงานนี้ของผมบ่มีฮอดพอเม็ด พอเขาเจาะอ้อยแจะ ผมยังบ่เป่งใส่เลย โอ้ เฮ็ดบาปกัน เป็นคือกันบ่ครับพี่น้อง นาข้างเคียงกันว่าสิ เอา บางเทื่อเฮาก็ใจดีหลายเกินไปก็บ่ดี ต้องเล่นบทโหดแหน่ เอาครับเนาะพี่น้องเนาะ ปิดแล้วก็เปิด เปิดแล้วก็ปิด บ่ทน แต่สิ โอ้ย จักสิว่าจั่งใด ฝากพี่น้องขี่รถดูแลเขาไปในเบิ่ง มีงาม นั่งเขางามงานเดียวนี่แหละ นอกนั้นกำลังหว่านปุ๋ยครับผม มีอยู่สองฮูครับ เบิ่งฮอยน้ำมันออกไปครับผม เอาทางอื่นแล้งบ่ครับผม อยู่ทางนี้ก็แล้งเป็นบางหม่องครับผม ดีนะผมเป็นตกทางไอ้ต้นห้วยครับผม แล้วก็อาศัยว่าน้ำฝน เทิงๆ นี่ด้านบนนี่เป็นอันนี้ครับ ด้านบนเป็นคู เอ้ย เป็นป่าอ้อย น้ำมันก็ไหลลงมา คือน้ำฝนครับผม นี่ก็มีแต่ป่าหญ้าแล้วครับ เกษตรอินทรีย์ครับพี่น้อง บ่าวน้องก็เฮ็ดไปตามสเต็ปแล้วครับ สู้ๆ กันไปครับผม เนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่ากัน อย่าว่ากันครับผม จะไม่ขอวุ่นวาย จะไม่ขออะไร รักที่ฉันยอม ยอมให้เธอ หน้าสามงานครับผม สี่งาน หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ครับผม นอกนั้นเป็นป่าหญ้าครับผม กินหญ้าแทนข้าวครับผม ไปพี่น้อง ไป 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 ไปสวนดีกว่าครับ บ้านได้ทักทายกันแล้วนะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อ แต่กล้องมันสั่นครับผม สวัสดีครับผม พี่น้องทุกผู้ท่านครับผม อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ท่านนะครับเนาะ สวัสดีครับผม ครับ บ่าวหลองไว้ก่อน สวัสดีครับผม รอเบิ่งทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับพี่น้อง ก็เลยเห็นเขาเปิดน้ำก็เลยเป็นปิดไว้ครับผม แต่ก่อนเอาจอบขุดปิดขุดปิด บ่เคยว่าหยัง มื้อนี้ใจหายเอารถไถดันปิดเลยครับผม โมโหหลาย บอกว่าเป็นน้ำฝน น้ำฝน เบิ่งแต่งานข้างหน้าผมเนี่ย บ่ซั้นผมก็ไปเอาน้ำงานนี้มาใส่งานนี้แล้ววะ คันว่าเป็นความเห็นแก่ตัวของผมอีหลีเนี่ย อยากให้ข้าวมันงามอยู่งานเดียว น้ำเทิงๆ มันก็บ่ได้ไหลมาพอหน่อย โอ้ เข้าใจกันได้ไหม มีน้ำซะมื้อหึงกัน หญ้าก็ปล่อยให้ท่วมให้เต็ม เห็นบ่ โอ้ น้ำ จอบถ่าเป่งถ่าเป่งอย่างเดียว เป่ง เราเคยย่างไปเบิ่งน้ำด้านบนบ่ว่ามีน้ำไหลมาบ่ มันบ่มี นี่ งานนี้ก็สิมีน้ำยังเมืองนั่น พุ้นๆ ที่ผมดันไปไว้กับพุ่นล่ะครับผม พุ้น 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 อู้ เว้าหลายเว้ายาก เว้ากับหมาเว้าง่ายกว่าคนอยู่ เว้าคนเว้ายากนะพี่น้อง คนบางคนนะ ผมเบื่อแฮงอีหลีเลย บ่รู้เรื่องรู้ราวกัน บางเทื่อเมื่อย บ่อยากหัวซา บ่อยากเว้า บ่เคยว่านะ เอารถไถเราปิดเลยผม โมโห ไปครับผมพี่น้องไป ขี่รถกลับไป ไปหากินข้าวกินน้ำ เมื่อย งานนี้ถืกปุ๋ยกำลังงามพี่น้อง เขาเริ่มขึ้นละ เริ่มเขียวแล้ว เขียวขจี พอจะได้กินแล้วครับผม บ่ได้ขายดอกครับ ข้าวจังซี่ เศรษฐกิจแย่ๆ สิ ราคาถูกแบบซี่ เซาขายครับผม เอาใส่เหล้าให้กินดีกว่า เดินหน้าต่อไป <coughs> หนทางยังอีกยาวไกล จงขวนขวายหาแต่สิ่งดีๆ เราจงเลือกเอาระหว่างบัตรขอทานกับการมีอยู่มีกินของเรา เราจะเลือกเอาอะไร ครับผมพี่น้องทุกผู้ท่าน ประเทศมาถึงทางตันแล้วครับ สู้ต่อไปครับพี่น้อง สู้ต่อไป ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรา ถ้ามี อยู่ดีมีแฮงด้วยครับพี่น้องทุกผู้ท่าน สู้ๆ กันทุกผู้ทุกท่านครับผม ร่ำรวยร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมากัน สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ท่านครับผม อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน จงมองหาหนทางที่ดีที่สุด แล้วสู้มันไป ห้วยโครงการพังแล้วครับผม งบประมาณหลายล้านอยู่ครับผม ขุดได้แย่มาก ย่ำแย่ที่สุด